ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้กอบเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน
โอมนะโมนะมัสสะ
อยู่ในศีลธรรมอันดี
พิธีเลิกในการ
ให้ได
ไหว้ครูประจำปี
้เป็นเกียรติเป็นศร
สถาบันโหรเศรษฐีแห่งประเทศไทย
ี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเธอ
พุทธายะเอหิธรณีพลายโสระหังภูสังอนิเขเตเกสาผมโลมาขนหน้าคาย
ปัญญาวุ
อุสัมมาตาโจนังมังสังิมาหน้าหาลุ
ฒ กะเรเต เต ทินโน วาเท นามามิหัง
ขอบคุณครับ